ค่ะสวัสดีทุกๆคนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่มาในลุคอะไรคะ
เป็น
เป็นคุณหญิงแล้วค่ะ คุณหญิงวิสุทธิสาคร
นี่เป็นพระยา
อ่ะฮะ
วิสุทธิสาครคือหน้าตาเราอ่ะยี่สิบปลายๆอยู่แล้วมาสองคนแต่ว่าอายุจริงๆก็น่ามาสักสี่สิบ
อ๋อ เอาจริงๆก็ห่างหายไปนานเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าวันนี้ก็สนุกดี
ตอนแรกก็คิดว่าจะ ทำงานแล้วจะเขินๆไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราเนี่ย
อืม
มีหน้าที่หนาเอ้ยไม่ใช่มีความเป็นมืออาชีพนะฮะเราก็เลยไม่ค่อยกลับมาได้เร็วมาก
เฮ้ย ก็เหมือนกันค่ะ character อะไรคือยังอยู่พอหมุนซ้ายหมุนขวาแป๊บๆหนึ่งเอ้าโอเคเกสลางมาแล้วค่ะ
เรื่องนี้ทั้งสองคนต้องรับบทเป็นสาม character เลย
ของเบลก็มีแน่ๆก็คือเกศสุรางค่ะพุตานนะคะ แล้วเดี๋ยวแอบกระซิบตรงนี้เลยว่าการะเกดเขาจะได้กลับมานะคะทุกคน
ยังไม่ไปเกิดอีกเหรอผมก็สาม character ก็มีพี่หมื่นเหมือนเดิมครับก็คือกับเกศสุรางเนี่ยไอ้กับเออกับเกศสุรางเนี่ยแหละแล้วก็มีฤทธิ์กับเรืองที่เป็นลูกซึ่งสองคนนี้ก็ character ต่างกันอีกครับ
เป็นฝาแฝด
เสื้อผ้าหน้าผมเป็นฝาแฝดกันหน้าเหมือนกันสามคนก็ต้องเล่นสามแบบ ก็ก็ค่อนข้างที่จะต้องทำการบ้านเยอะหน่อยครับเรื่อง character เนี่ยไม่หวั่น ไอ้อ่อนวัยเนี่ยหวั่น
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่ให้การติดตามแล้วก็รอคอยพวกเรามาวันนี้เรา fitting กันแล้วนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ อือฮึ
แล้วก็ใกล้จะได้เปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วค่ะ
ครับก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่นะครับให้ดีที่สุดเพื่อที่แฟนๆได้ดูแล้วก็มีความสุขกันเนาะครับผม
ค่ะ